Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Su namo lo ma a u, dukkhaṃ aniccaṃ anattā, buddho buddho.
ครับ พระชุดนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็ก แบบธรรมชาติธรรมชาติก็มีอยู่สองเนื้อเหมือนกันนะครับ สมัยก่อนหลวงปู่ทิม สร้างพระจะมีพระอยู่แค่สองเนื้อเท่านั้นเองครับ หนึ่ง เนื้อสีดำนะครับ มาดูเนื้อกันนะครับ และดูทองนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าฝังพลอยนะครับ แบบธรรมชาติ ด้านหลังฝังตะกรุดสาลิกาหนึ่งดอก บางองค์มีผ้าจีวรหลวงปู่ทิมและเส้นเกศา นี่นะครับ เส้นเกศาของท่าน ติดอยู่เป็นบางองค์เท่านั้นเองครับ แบบไม่ตัดปีกนี่ครับ อันนี้จะเป็นพลอยจันทบูรหรือพลอยจันทบุรี คือเรียกพลอยดิบนะครับ นี่ครับ ทุกองค์ย้ำนะครับ เวลาทำเสร็จหลวงปู่จะเอาไปฝังที่ผงพรายกุมารทุกองค์ครับ เพื่อรักษาองค์พระนะครับ อันนี้เนื้อสีดำนะครับ มาดูเนื้อสีขาวบ้างครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสีขาว ว่านเกสรต่างๆ ที่หลวงปู่ทิมได้รวบรวม ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดสาลิกาหนึ่งดอกนะครับ ติดจีวรครับ แบบไม่ตัดปีก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อรองพิมพ์ มีเส้นเกศาหลวงปู่นะครับ ย้ำนะครับ พระชุดนี้เป็นพระเนื้อรองพิมพ์ โดยที่แกะพิมพ์มายังไม่สมบูรณ์แบบ หลวงปู่ทิมให้กดเป็นตัวอย่าง และด้านหลังจะกดด้วยผ้าจีวรหลวงปู่ทิมนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น